สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนสำราญอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวครับผมอยู่ฟาร์มเสรีฟาร์มนะครับมื้อนี้เพิ่นได้บอกมาเปิดราคาควายให้เพิ่นจะเปิดจักโตจักโคมเดี๋ยวเข้าไปสอบถาม เจ้าของควายกันได้เลยครับผม สวัสดีครับแนะนำชื่ออีกนะครับผม
ชื่อราชครับ
ชื่อลาดเนาะ
ครับ
อยู่บ้าน
บ้านโนนสำราญครับ
โนนสำราญอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวเนาะ
ครับ
เขาอย่ามาเปิดราคาควายจักตัวครับมื้อนี้
เปิดสามโคมครับ
สามโคมครับ
ตัวถึกตัวหนึงครับ
ตัวเถิกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับมาเบิง แม่นี่เนาะมาเบิงโคมนี่แม่นี่ มีซื้อแล้วบ่ครับ
บัวครับ
ยังบ่ทันตั้งซื้อเนาะ
ครับ
ถ้าใครอยากได้ยังมาตั้งเอาเนาะครับเนาะครับนี่สายพันธุ์ใดครับผม
ควายเพื่อนบ้านครับ
ควายพื้นบ้านเนาะเป็นเขาเอิ้นเขายังนะเขาเอิ้น
ครับ เขาตู้ครับ
เขาตู้เนาะครับเนาะ ความสูงหลายปานใดวัดให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยล่ะครับ
3 4 3 5
134บวกเนาะ134บวกครับผมนี่ครับ สถานะในท้องมีอีกแล้วบ่ครับ
มีแล้วครับบ้านไงแล้วครับ
ม่านใหญ่กับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
พ่อบ้านครับพ่อมันโตท่านนะบ้าน
อ๋อพ่อบ้านๆเนาะพ่อคุ้มฝูงเนาะได้จักเดือนแล้วครับผม
ครับ ได้5-6 เดือนแล้วครับ
5-6 เดือนเนาะ มันมีลูกอีกแล้วบ่ครับมีลูกติดมานำอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวครับลูก
อ๋อลูกมันเป็นตัวผู้เนาะ
เป็นตัวผูครับ ครับ
มันเป็นสายพันธุ์ใดลูกตัวผู้นี่ครับ
เป็นลูกควายบ้านเหมือนกันครับ
ลูกควายบ้านเนาะ
ครับควายพ่อคอกกระเจ้า
มัน ครับมันลูกที่ใดแหละครับอันลูกผู้ตัวนี้
ลูกตวงนะครับ
แรก ลูกแรก อยู่ในท้องโอนตัวในที่สองในท้อง
อ๋อลูกแรกตัวที่สองในท้องเนาะ ลูกแรก ตัวที่สองในท้องนะครับ มันได้จักปีแล้วเนาะควายตัวนี้เนาะ ปีกว่าเนาะ
ครับ
ปีกว่าเนาะแม่มันอยู่4 ปีเนาะแม่นบ่ ครับ4 ปีนะครับ เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผมนี่
120,000ครับ
120,000
120,000ครับ
120,000เนาะครับเนาะต่อรองได้แม่นบ่ครับ
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับแม่ลูกเนาะครับซื้อ2ได้3เนาะครับในทองอีกเนาะครับ มาเบิ่งอัตลักษณ์แม่นี่เนาะครับ อัตลักษณ์เนาะครับ เบิ่งลูกตัวผู้เนาะครับอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำโค้งถุงน่องขาวนะครับเบิ่งแม่อัตลักษณ์กระเด็นชัดนะครับสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่ครับ งามๆได้แม่นี่อัตลักษณ์เด่นชัดดีนะครับเบิ่งท้ายใหญ่ดีนะครับโค่นหางใหญ่ดีนะครับ ลำตัว นมซีเต้าสวยๆเลยครับแม่นี่ครับหางเลยเข้าดีครับผมพ่วงหางงามครับตัวดำดีครับผมสวยๆแล้วแม่นี่ครับผม งามๆเลยครับครับตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมโคมที่สองนะครับเนาะ ครับนี่สายพันธุ์ใดครับแม่นี่ครับผม
ไว้พื้นบ้านครับ
ควายพื้นบ้านเนาะครับความสูงหลายปานใดเนาะครับนี่ วัดให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกด้วยครับผมความสูงของแม่นี่เนาะครับ132มันบ่ครับ
134ครับ
134เนาะครับเนาะแม่นี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์เนาะครับอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวบักพร้าวใหญ่ลำแข้งลำขาดีเล็บตีนเล็บงามสวยเนาะครับแม่นี่ สถานะในท้องมีอีกแล้วบ่ครับ
มีแล้วครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
7-8 เดือนนี่แหละครับ
7-8 เดือนผสมกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
พ่อพันธุ์พื้นบ้านครับ
พ่อพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับ สวยๆงามๆเลยแม่นี่ครับเบิ่งสวยๆเลยแม่นี่อัตลักษณ์เด่น สวยๆเลยครับหมุนจักบาทนะครับหมุนไปพุ่นเลยครับ ลำโตยาวดีเนาะครับเบิ่ง ท้ายใหญ่ดีครับนมซีเต้างามๆเลยครับผมสวยๆเลยครับแม่นี่ครับผมโค่นหางใหญ่ดีนะครับเลี้ยงลูกดีเนาะครับเนาะ
ครับ
มันมีลูกอีก ตัวหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับ
มีลูกมานำครับตัวหนึ่งเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
เป็นตัวเมียครับ
เป็นตัวแม่เนาะครับมาเบิ่งลูกมันเลยครับผม มาเบิ่งลูกมันเลยครับนี่ครับ เบิ่งลูกมันนี่ มันเป็นสายพันธุ์ใดครับผม
เป็นควายบ้านครับ
ควายบ้านๆคือกันเนาะครับเนาะลูกมันเนาะครับได้จักปีแล้วครับนี่
ปีกว่า
ได้ปีกว่าเนาะครับเนาะลูกมันเนาะเป็นลูกที่ใดครับผมนี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองเนาะครับลูกที่สามอยู่ในท้องเนาะครับเนาะซื้อสองได้สามเนาะครับผม เปิดราคาหลายปานใดครับผมนี่
120,000เดือนครับ
120,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับผม ครับงามๆเลยครับเบิ่งสวยๆเลยแม่ลูกเนาะซื้อสองได้สามนะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดลูกสาวนะครับลูกสาวสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่ครับ งามๆเลยครับสวยๆเลยแม่นี่ ครับเบิ่ง ครับ ตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมตัวที่สามนะครับเนาะ เปิดไปแล้วสองโคมนี่ตัวที่สามนะครับ นี่มันเป็นสายพันธุ์ใดครับผม
ควายพื้นบ้านครับควายเทิก
ควายพื้นบ้านควายเป็นควายผูเนาะ
ครับ
อายุได้จักปีแล้วครับนี่
ควาย2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าเนาะครับเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับพอพันธุ์งามๆเลยครับเบิ่ง เบิ่งหำเนาะครับเบิ่งหำงามครับก้นหางใหญ่นะครับหำเสมอนะครับเอาไปเป็นพอพันธุ์พอบอกได้นะครับเบิ่ง
ครับ
ลำตัวสวยๆเลยครับมี ขวัญเนาะครับขวัญ
มีขวดหนึงครับ
หนึ่งเนาะครับเนาะขวัญสวยๆเลยครับขนงามครับเบิ่งข้อใหญ่ดีเนาะครับลำตัวใหญ่ยาวดีนะครับ สัน ปะคอข้อปะเข็งเนาะครับนี่อัตลักษณ์เด่นชัดนะครับสวยๆเลยครับ
ขอกำลังเสียม
ครับผมข้องามๆเลยนะครับ สวยๆเลยครับ เบิ่งหัวมันนะครับเบิ่งหัวนะครับ หัวโหนกหัวโน้นดีหัวงามๆเลยครับอัตลักษณ์เด่นชัดตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวนะครับสวยๆเลยพอพันธุ์ตัวนี้ครับผม เบิ่งรอบข้างเนาะครับเบิ่งรอบทางนี้นะครับขวัญก็งามครับสวยๆเลยครับมึงลำตัวยาวดีนะครับเอาไปเป็นพอพันธุ์พอบอกเข้าได้เนาะครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
80,000ครับตัวนี้
80,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
065
065
302
302
1802
1802ติดต่อเขามาหาลาดเนาะ
ครับ
ลาดอยู่
บ้านโนนสำราญครับ
บ้านโนนสำราญเสรีฟาร์มเนาะ
ครับ
สนใจก็มาเบิงเอานะครับมาเบิงชมตัวจริงนะครับเปิดราคาเมื่อนี้ก็สวยๆงามๆเลยครับผมติดต่อเขามาหาลาดเนาะครับตามเบอร์โทรแล้วก็มาเบิงตัวจริงอยู่ฟาร์มกันนะครับผม
ผม
ครับอีกโคมหนึ่งครับตัวต่อไปเลยครับผม
อยู่วัด
ครับมาชมโคมที่สี่เนาะครับเนาะโคมที่สี่นะครับ ครับนี่มันเป็นสายพันธุ์ใดครับผมแม่นี่
ไว้พื้นบ้านครับ
ควายพื้นบ้านเนาะครับเนาะ ความสูงหลายปานใดครับผมนี่
130ครับ
130เนาะครับเนาะ สถานะในท้องมีอีกแล้วบ่ครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วเนาะครับ
ได้2 เดือน
ได้2 เดือนก็พอพันธุ์ใดไปครับ
พอพื้นบ้านเหมือนกันครับ
พอพื้นบ้านเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ อันมันมีลูกอีกแม่นบ่ครับหัน
ครับ
เป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะครับเนาะมันสายพันธุ์ใดครับอันลูกตัวผู้นั่น
ไว้บ้านห้อย
ควายพื้นบ้านเฮาเนาะอันมันได้จัก เดือนแล้วครับหัน
8 เดือนครับ
8 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
8 เดือนนะครับนี่เบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวนะครับแม่นี่เขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
65,000ครับ
65,000นะครับมาต่อรองเอาได้แม่นบ่ครับ
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับ65,000เนาะครับ ต่อรองได้เนาะครับเบิ่งเพิ่นมาวนน้ำกันหลายตัวนะครับนี่ครับ ครับมีหลายตัวนะครับอยู่นี่ครับ ครับสวยๆงามๆได้แม่เนี่ยครับ เขาจะเปิดอีกอยู่แม่นบ่ครับนี่
เปิดอีกตัวหนึ่งครับตัวถึก
เปิดอีกตัวหนึงน้ำตัวเถิกเนาะครับเนาะครับมาชมอีกตัว ต่อไปเลยครับผม ครับมาชมตัว ที่ใดแล้วครับ ตัวที่ห้าเนาะครับ ครับมาชมอีกเนาะครับที่แรกว่าจะเปิด3โคมครับ อีกตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วเลยแถมอีกมาตัวผู้งามๆตัวน้อยๆอีกตัวหนึ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวมันเป็นสายพันธุ์ใดครับ
ควายพื้นบ้านครับ
ควายพื้นบ้านเนาะครับเนาะ คงงามนะครับความสูงหลายปานใดครับนี่
130กว่านี่แหละครับ
130กว่าเนาะครับเป็นควายผู้งามๆได้ครับเบิ่งเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์พอบอกได้เนาะครับผมงามได้ครับนี่ครับสวยๆเลยควายตัวนี้ครับมี ขวนหาบเงินหาบทองเนาะครับเด่นชัดนะครับเบิ่งท้ายนะครับ ท้ายใหญ่ดีนะครับผมงามครับเบิ่งท้ายใหญ่โค่นหางใหญ่ดีนะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับสวยๆเลยครับลำตัวยาวดีเนาะครับเป็นควายผู้น้อยๆมันอายุจักปีแล้วครับนี่
อายุปีกว่าครับตัวนี้
ปีกว่าเนาะ
ครับปีกว่าที่2
ครับ
ปี
ปี12 ปีแล้วนะครับนี่ครับควายผู้ตัวนี้ครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับนี่
62ครับ
62ต่อรองได้เนาะครับเนาะเบอร์บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับผม
ครับ 065
065
302
302
1802
1802นะครับลาดเนาะ
ครับ
ซื้อลาดมาชมมาเบิ่งเอาครับมีหลายตัวให้เรียกให้เบิ่งเอานะครับติดต่อเข้ามาหาเบอร์นี้เลยนะครับผมสนใจอยากได้ควายผู้ควายแม่มีทุกตัวนะครับงามๆหลายตัวนะครับมาเรียกมาเบิ่งเอานะครับราคาถือราคาแพงมีเบิดสุตัวนะครับมีหลายราคาให้เรียกให้จองเอานะครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ